สวัดีท่านผู้ชมมือนี้พบกับบักสโมโพน,บนแบบแมนนะสามน่วยเนาะอ่านีสามน่วยจะยุคติอ่าสามน่วยนี่เนาะสามน่วย,นะวยอ่ามือนี้เขาจะทำการปาดกินเนาะอะ่มาเบิ่งกันเลยมาสมโพนเนาะนีเ่เวลาเขาจะปาดกินเนาะทุกคน อ่านี่กรมีมีดเนาะอีกทีนึงนะทุกคนนี่เราะจะฝากกินเดรนเนาะอ่าร่นวนนี้นี่ก็ได้เนาะอ่านาาาาาานาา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 าน อ่ะก็เนี่ยนี่ฮ่าฮ่าอะซ่าน่น่โอเมก้ามุมอไ จะเสด็จอ่าวันนี้เขาจะทำกันกินเนาะสุดท้ายเขาจะปลาดีๆจะปลาไขยมันเรียบร้อยนะเพื่อให้น้องน้งกินเนาะจะปลาให้มันดีเนาะเพื่อบให้เนยดา นีกองแม่นะอากระซิไม่ไม่เขาจะทำการปาดนะกาดี้สุดท้าอืชออืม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 อะอืมอืออื ปรสัำน้อยเลยแซบนะทุกคนม,ม,มากินสวยดีแซบแซบ อ่าบึ้งท้องคอยกินหน่อยหนึ่งจนโบเบิดแล้วนะคันกินบเบิดซ้ำหน่อยกอ่ะคอยโบไวแล้ว <c oughs> นะ,นะอ่าแล้วที่เขาปาดเมื่อกี้นี่เนาะอ่าบาวนิดกะจะกินหน่อยหนึ่งเนาะจนโบเบิดมันท้องมันอิ่มแล้วเนาะนี่เนาะอ่า สวัสนีกดไลค์ให้คอยเด้อบ๊ายบาย